ทีนี้พี่สุภลักษณ์เปิดโจทย์ไว้นะครับว่าคุณทักษิณกับศาลเนี่ย ต้อง รื้อฟื้นความชอบธรรมใช่ไหมครับคือศาลเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันไปบ้างแล้วว่าคงลำบากคุณทักษิณรอบนี้กลับเข้าไป อยู่ในเรือนจำเนี่ยครับ ยังมีโอกาสไหมครับพี่ถึก โอกาสกลับมาสร้างการเมืองหลักการแบบที่พี่สุภลักษณ์บอกเมื่อกี้หรือว่า มันช้าไปแล้ว
เพื่อไทยมันถลำไปไกลแล้วคือเราพูดถึงคุณทักษิณเพราะว่าแกต้องถูกจำกัดบทบาทไป6 เดือนแต่ว่าการที่พรรคเพื่อไทย จะทำอะไรเนี่ย ผมว่ามันถลำไปเยอะแล้วไง ในหลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องของการที่ เอาละในเรื่อง พรรคส้มไปโหวตให้อนุทินเนี่ย เราจะมองว่าพรรคส้มพลาดแล้วก็เป็นโอกาสที่เพื่อไทยจะฟื้นไหม
ครับ
แล้วก็งานที่คนเห็นอกเห็นใจว่าคุณทักษิณติดคุกเนี่ยคือผมก็ยังคิดว่า คนเห็นอกเห็นใจมันไม่ได้เยอะนะ มันก็จะมีคนที่ผูกพันกันมา กับขบวนเสื้อแดงอะไรส่วนหนึ่งนะ
แต่มันก็จะมีโจทย์รูปธรรมมากๆเช่นรัฐธรรมนูญอะไรที่แบบว่าคือที่ผ่านมาคือคนก็จะผิดหวังใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ ก็เป็นอิสระมากขึ้นเพราะไม่ต้องพะวงเรื่อง
ผมว่า ไม่ต้องพะวงเหรอผมเห็นคำพูดคุณทักษิณคุณแพทองธารผมก็ยังเห็นอยู่อ่ะเขาไม่ได้ <laughs> เขาไม่จะสู้อะไรเลยเขายอมรับผมก็ยังคิดอยู่
เฮ้ย คือ ไม่ก็ยอมรับโทษใช่ไหมครับยอมรับโทษตรงนั้นแต่ว่า
ใช่
กลับมาเกมรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเขาก็ มีอิสระในการพูดมากขึ้นตอนนี้
ผมก็กลัวว่าพอ ไปถึงจุดที่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขมาตรา256อะไรกันตามที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้มาเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็จะตะโกนออกมาว่าไม่แก้หมวด1หมวด2เหมือนเดิมอ่ะ
แต่เขาก็จะบอกว่าเขาก็โอเคเขาก็ไม่แก้หมวด1หมวด2แต่ว่าเขาก็แก้ไง เขาก็ เดินหน้าแก้เหมือน
คือหลายๆเรื่องที่เขาถลำไปอ่ะใช่ไหมฮะมันมี คือ ถ้าเราบอกว่าตอนที่เพื่อไทยข้ามขั้วตบัดสัตว์ที่เราว่ากันเนี่ยนะฮะคือ เขา พยายามจะอธิบาย ในแง่ของ กับคนวงในหรือก็อะไรต่างๆหรือส่วนหนึ่งก็คือว่าอันนี้มันคือแพ็กมาติสคือกินข้าวทีละคำคืออะไรต่างๆใช่ไหม
ครับ
พยายามจะอธิบายอย่างนี้เราจะเป็น สะพานเราจะแบบว่าทำให้มันเกิด รักษาประชาธิปไตยอะไรต่างๆเนี่ย คำอธิบายต่างๆเหล่านี้ มันเหมือนกับฟังเหมือนมีเหตุผลใช่ไหมแต่เราหันไปดู ไม่ว่าจะเป็นสสหรือเป็นแบกนะสสกับแบกไม่ค่อยต่างกันนะ คือ ชี้หน้าด่าคนที่วิจารณ์ตัวเองอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็วิธีการ
ครับ
อธิบายตรรกะเหตุผล มันถูกแถมันถูกด่าว่าแถเป็นเพื่อไทยการละคร ใช่ป่ะเป็นเพื่อไทยการละครเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกันคือวิธีการอธิบายต่างๆเรื่องพวกนี้เขาถลำไปหมดแล้วเขา ไปเกิน
ซึ่งพี่ถึงคิดว่า
จากหลักการอ่ะ
มันกลับมาไม่ได้
เขาหลักการเขาเป๋หมดแล้วกลับมาได้แต่เขาต้องโยนทิ้งหมดเลยนะ คือต้อง ต้องหยุดเรื่องพวกนี้เลย ใช่ไหมหยุดไอ้คำอธิบายความพยายามที่จะอธิบาย การข้ามขั้วของตัวเองนะการข้ามขั้วตบัดสัตว์ของตัวเองแล้วขอโทษ ซะ จบเลยเนี่ยคือแล้วก็หยุดการอธิบายแบบที่แถไปแถมาทั้งหมดนั่นน่ะ
อืม
เนี่ย คือคุณก็ยอมรับไปตรงๆว่าคุณพลาดแล้ว แล้วคุณก็ตั้งหลักใหม่
ครับ
ถ้าคุณตั้งหลักใหม่แล้วก็อยู่ในหลักการกลับมาสู่หลักการกลับมาสู่การที่แบบว่าคุณ เป็นพรรคของมวลชนอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็มีความเป็นพรรคของมวลชนของคนที่ต่อสู้มาตั้งแต่ปี53มวลชนเสื้อแดงอะไรเงี้ย คุณก็ต้องตั้งหลักจากตรงนี้ก่อน นะแล้วก็ ทิ้งอะไรที่มันมีกับพรรคส้มไป ว่าในแง่ของเรื่องส่วนตัวในแง่ของการกันแน่กันแหนการด่ากันการอะไรต่างๆเนี่ยใช่ป่ะ อะไรที่มาร่วมกันในหลักการก็ได้ถ้าวิจารณ์หลักพรรคส้มก็วิจารณ์ในหลักการได้นะ
อืม
ใช่ไหมอะไรที่มันร่วมกันก็ร่วมได้นะร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกันเรื่องกฎหมายใช่ป่ะสองพรรคเนี่ยมันมีเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมมันกลายรวมกันเนี่ยมันเกินครึ่งอยู่แล้ว ถ้าไม่แตกก่อนนะ ถ้าไม่โดนดูดก่อนนะ
ครับหมายถึงทั้งสองพรรคนะครับทั้งสองพรรคเนี่ยก็มีโอกาสโดนดูดทั้งคู่
โอ้เพื่อไทยนี่ผมกลัวไหลอ่ะ
ครับ
ผมกลัวไหลเละๆเลย เพราะฉะนั้นไอ้โอกาสที่เขาจะตั้งหลักใหม่อ่ะ มันมีแต่เวลาเราดูตัวบุคคลของเขาอะ คนรุ่นใหม่ของเขาเอง พวกหน้าใหม่ทั้งหลายที่ไปเป็นสสสมัยแรกอะคือ จมอยู่กับความไอ้แบบเนี้ยฝังใจเรื่องโกรธแค้นเรื่องที่ตัวเองถูกด่า เนี่ยแล้วก็ใช้วาทกรรมไอ้พวกเนี้ยตอบโต้ ไม่ได้แตกต่างจากนางแบกหรือว่าเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรนั่นน่ะสสรุ่นใหม่เขาไปงั้นเกือบหมดเลย ทำไมเขาจะดึงกลับมาได้ยังไง
อืม
ผมไม่รู้เหมือนกันเขาต้องดึงกลับมา ต้องดึงตัวเองกลับมาให้หมดเลย
ครับ พี่สุรครับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยนี้ มีโอกาสฟื้นความชอบธรรมได้ไหมครับพี่ถึงบอกว่ายากนะพี่สุรคิดว่า
ผมก็เห็นว่ายากเนื่องจากนี้นะเนื่องจากว่า คือเหมือนจะต้องกลืนน้ำลายเยอะ <laughs> แล้วก็มันจะฟื้นกับใครนี่เป็นปัญหาสำคัญที่สุดตอนนี้คุณเหลือใครบ้างที่ยังคิดว่าจะเป็นโอเดียนซ์ ของพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณอยู่นะคุณต้องการจะพิสูจน์อะไร นับต่อจากนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าสังคม ทางการเมืองก็ไปไกลละเราอยากได้หลักการอะไรที่ดีกว่านี้ เราอยากได้แพลตฟอร์มซึ่งดีกว่านี้เพราะว่าปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่เนี่ยก็คือไอ้ความ มันแบ่งฝ่ายทางความคิดค่อนข้างชัดเจนระหว่างคนที่อยู่ในขนบเดิมผู้ดีเก่า แล้วก็ลักษณะอนุรักษ์นิยมกับคนที่อยากจะพาสังคมไปไกลกว่านั้น คุณทักษิณไม่พิสูจน์แม้กระทั่งว่าตัวเองอยู่ระหว่างกลาง ไม่พยายามที่จะ ทำให้สองอย่างเนี่ยหลอมรวมเข้ามาด้วยกันได้เพราะฉะนั้นคุณทักษิณจะพิสูจน์อะไรผมคิดว่าปัญหาแรกที่ต้องว่าถ้าอยากจะพิสูจน์เรียกคืนความน่าเชื่อถือเนี่ย ในสายตาใครก่อน ในสายตาอีลิทเก่าหรือ
อืม
อันนั้นคุณก็ต้องยอมรับกฎเกณฑ์ของเขาแล้วก็บอกว่าเราจะจัดการพวกส้มให้ได้ <laughs> อันนั้นคุณจะต้องทำต่อไปไหมสองถ้าจะรื้อฟื้นความน่าเชื่อถือในหมู่ โอเคในหมู่คนก้าวหน้าในหมู่คนที่อยากคนรุ่นใหม่คนที่อยากเห็นสังคมไปไกลกว่านี้เนี่ยก็คือต้องทำอย่างพี่ถึกว่า กลืนทั้งหมดที่ผ่านมาถามว่าทำได้ไหมผมคิดว่าทำไม่ได้เนื่องจากว่า ก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกว่าถ้าจะไปสายก้าวหน้าจริงๆเนี่ยผมหลีกเลี่ยงจะใช้คำว่าประชาธิปไตยนะเพราะทุกคนอ้างอิงมา
ค่ะ
ถ้าจะไปสายก้าวหน้าจริงๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยทั้งองค์คาพยพนะ ไปได้ไหม เล่นการเมืองแบบใหม่ได้ไหมผมคิดว่าไม่ได้
อืม
เล่นลำบากคือ การเมืองเขายังเป็นการเมืองสไตล์เดิมอยู่นะครับเขายังไม่สามารถ คือพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีบุคลากรดีมี เรียกว่ามีหน่วยก้านแล้วก็มีคนที่มีคุณภาพมีวิสัยทัศน์มีทรัพยากรที่ดี
แล้วก็มีทรัพยากรด้วย
ถามว่าเขาไปแบบทันสมัยได้ไหมเขาเคยไปทำแบบพรรคประชาชนทำแบบอะไรเนี่ยสู้กันด้วยข้อมูล วิสัยทัศน์เหตุผลอะไรเงี้ยเขาทำได้ไหมเขาทำได้เพียงแต่ว่า ปัญหาของโครงสร้างของพรรคเนี่ยซึ่งส่วนหนึ่งมันถูกโดมิเนตด้วยการเมืองที่เป็นจริงเนี่ย คนกลุ่มนั้นน่ะจะยอมให้พรรคเพื่อไทยไปในแนวทางที่มันก้าวหน้ามากขึ้นได้ไหมผมดูแล้วนับดู <laughs> มีไม่กี่คน <laughs> ที่อยากจะไปข้างหน้าส่วนใหญ่แล้วก็ยังจะยงวนเวียนต่อรองกันโดยผลประโยชน์แบบเดิมๆเพื่อที่จะเอาตัวรอดใน generation ของเขานะจริงๆพรรคเพื่อไทยตัวเนี้ย ผมจะต่อให้มีคนอายุน้อยอยู่ก็ตามแต่นะแต่ว่าไม่สามารถแหวกขนบเดิมของตัวเองออกไปได้ที่จะทำให้การเมืองในสไตล์เพื่อไทยเนี่ย หลุดพ้นจากตระกูลชินวัตรได้ ถ้าหากไม่สามารถแยกสองอันออกจากกันได้นะ ผมคิดว่ายาก ที่จะพิสูจน์ได้ว่าต่อไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีเป้าหมายทางการเมืองคืออะไร
อืม
แพลตฟอร์มทางการเมืองที่ต้องการจะเป็นเนี่ยคืออะไรคุณจะเป็นพรรคแบบอนุรักษ์นิยม หรือว่านีโอหรือคุณจะเป็นพรรคที่ก้าวหน้าเป็นพรรคที่
เนี่ย
liberal เอาแบบไหน สำหรับพรรคเพื่อไทยผมคิดว่าจะต้องตกลงกันซะก่อนบทบาทของตระกูลชินวัตรจะแค่ไหนอันเนี้ยต้องตกลงกันให้ได้ซะก่อนถ้าไม่งั้นแล้ว ผมก็นึกไม่ออกว่าใครในพรรคเพื่อไทย และคุณทักษิณเนี่ยจะพิสูจน์ความน่าเชื่อถือและเครดิตของตัวเองเนี่ยจะเรียกคืน จากใคร
อืมครับ
จริงๆมันมีโอกาสนะ ในกรณีของพรรคส้มที่ไปโหวตให้อนุทินซึ่งก็โดนวิจารณ์เยอะมากจากฝ่ายก้าวหน้า
อืม ครับ
ใช่ไหมแต่คำถามก็คือว่า ต่อให้พรรคส้มมันแย่ไปเรื่อยๆ กลายเป็นแบบอ๋อนี่มึงเป็นแบบทิ้งหลักการแพ็กมาติดอะไรต่างๆคือแบบเหมือนกัน เสียความศรัทธาแต่มันใครมันจะกลับมาหาพรรคเพื่อไทยอ่ะ
อืม
ผมนึกไม่ออกอ่ะ
<chuckles> แล้วก็ทุกคนก็จะไปภูมิใจไทยหมดอย่างเงี้ย <laughs>
ไม่ใช่ มันก็คนมันก็จะไปล้ำหน้ากว่าพรรค
อืม
ประชาชนหรือว่ารอไปสู่การที่จะมีพรรคการเมืองใหม่หรืออะไรต่างๆอะไรนะหรือรอให้มันมีเสี่ยง ของพรรคประชาชนที่ออกมาประกาศว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วกูจะสู้ยิ่งกว่านี้จะทะลุเพดานเหมือนเดิมอะไรสมมตินะ
ครับ ครับ
เราไม่ได้บอกพรรคส้มมันจะแย่งั้นแต่เราสมมุติว่ามันแย่นะ
อืม
คนมันจะกลับมาเพื่อไทย สักกี่คน ผมยังงงอยู่
ครับ แล้ว
เขาแล้วเพื่อไทยจุดเด่นอีกด้านของเขาก็คือ การหาเสียงเรื่องปากท้อง เศรษฐกิจ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งอันนั้น
แต่มันเป็นจุด เด่นของคุณทักษิณคนเดียวไง
ใช่ไอเดียคุณทักษิณ
ไม่ได้เป็นพรรค
ความสามารถในการบริหารโอ้โหมันพังไปหมดแล้ว2 ปีอ่ะ
อืม ครับ
2 ปีมันไม่ได้มีอะไรคือโอเคเราจะนับผลงานได้บ้างอยู่ หวยเกษียณ ใช่ป่ะอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรแบบเนี่ยดูเหมือนไอ้กฎหมายที่เรื่องให้ผู้ลี้ภัยอะไรเราก็เห็นของดีอย่างนี้ใช่ไหมมีแต่มันน้อยมากเมื่อเทียบกับ
อืม
ที่เครดิตที่สมัยไทยรักไทย
ครับ
ผมนึกคิดว่า โอ้มันยากมากแล้วคุณจะไปหาขุนพลเศรษฐกิจมาจากไหน พรรคคุณอย่างนี้โอกาสเป็นระดับหนึ่งน้อยมากแล้วก็คุณจะโดนเล่นอยู่ถ้าคุณ แหลมคุณโดนเล่นอยู่ตลอด ใครจะมาเป็นเศรษฐาให้คุณนะ
ครับ
ยากมากเลยนะ
อืม